วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
นั่นไง โอ้ย นั่นไง โอ้ย
แล้วเนี่ยไม่งั้นเนี่ยเครียดเลยนะเพราะผมบอกผมบอกว่าทีมนี้ อาจจะ กล้านะเนี่ยเจอแล้วสองทีมเนี่ยนะอย่างน้อยเบอร์ลี่ก็พลิกชนะแบบอาร์เซนอลก็ดวงแตกด้วยใช้คำนี้นะอาร์เซนอลไม่ได้แย่แบบแย่
ชนกันเหรอ โอ้มันถอยแล้วมันก็หนีเลยนะ มอเตอร์ไซค์ตามมาเลยนะ กูไม่กล้าไปเลย พวกเสียสองคันแล้วเนี่ย
เออมันเป็นอะไรของมันน่ะ เธอตามเมันทำอะไรอ่ะ
เออเป็นอะไรแบบนี้ด้วยวะ
เออ เฮ้ย มันเป็นอะไรของมันน่ะ
ไม่รู้
โอ้
สมมัน
มันเป็นอะไรอ่ะแม่งบ้าบออ่ะ
ไปหนีเถอะ หนีเลย
เออแม่งบ้าชัดๆเลยอ่ะ
น่ากลัวมาก
เออ เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะได้
สกลนคร นครพนม บาย หม่อมหลวงไพศาลสวัสดิวัฒน์โดยดีใหม่แบรนด์ใหม่ซิสเตมาซอฟต์แอนด์สลิมแพ็คสามแถมหนึ่งเพียง หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สุกี้จะอร่อย อยู่ที่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น แอร์เอเชียซันตันเสิร์ฟความอร่อยถูกใจให้คุณทุกไฟลท์ด้วยความใส่ใจทุกเมนู คลิก แอร์เอเชีย ดอท คอม ตามใจปาก
พี่มีป้ายทะเบียนที่เปิดเผยว่าทำไมพี่มาด่าหนู Why I come to talk to you?
อะไรนะครับ
To talk to you, right?
อะไรครับ
Why I come to talk to you? You move to camera, see the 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 motorbike. You see camera, go to see motorbike. You have to buy ทะเบียน to show to person to do uh that something.
ก็รถใหม่อ่ะพี่
Understand? You have to buy new car, have to have to guarantee to guarantee to have to buy to contact what number to your motorbike city.
อะไรฮะ
Not do something bad person to no have to guarantee to uh, motorbike city to how you know. I good person and no bad person. Understand? I talk to you. You where you from? Thailand?
คนไทยครับ
Where?
ครับ
Where Thailand?
ขอนแก่นครับผม
You stay Khon Kaen.
แมนครับ
Why you driving car? You don't have paper from car, for motorbike.
เอกสารผมมีเอกสารนะครับ
What problem? What problem?
บ่มีแล้วพี่มีปัญหากับผมเดี๋ยวนี้
I don't have problem. I say you.
ผมกับบ่มี
You don't have problem. I say can call police come to check the P P.
แมน ครับ แมนครับ
You have problem or not?
มีบ่มีผมบ่มีปัญหาหยังครับพี่มีปัญหาหยังกับ ผม
I don't have problem come to you.
อืมผมกับบ่มี กัน
But I have no have problem. I take out from you another person. You good person, I good person.
แม่นครับ
Why you move camera from to motorbike see see first?
อืม ครับ
Why no have to guarantee say my paper same my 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 kachina?
บ่ไทยแต่บ่ครับ
I speak English I good uh, good school.
อะไรครับ
I take photo from you, okay?
ครับผม
Who this mom? This mom, right?
บอครับย้ายผม
Not learn to you about driving motorbike from paper this one.
พี่เป็นผู้ใดพี่เป็นผู้ใด
I'm from Thailand. I'm from Pattaya.
ครับ up to you นะครับ up to you โอเค
You cannot speak English, right?
บอครับ
Where you stay Khon Kaen?
ก็เป็นนักฟินแลนด์ครับ
Where stay Finland? What what Finland? What Finland project go to now where?
ยังวะเมาเลยนะครับพี่เมาดินี่แมันบ่ เนี่ย
I not drunk any drink.
คือว่าบ่รู้เรื่องเอา
I say to you, I say to you, right?
ครับ
You drive motorbike, you don't have paper. How you driving?
paper ก็ยัง paper
Paper to motorbike, this one, you see? Paper number.
ครับก็รถใหม่
You don't mind have to destination where where you where you buy.
อุบล
You wanna take come here?
เออ
Where you buy?
อุบลห่วย
You buy from อุบล
แมน
บริษัทจากต่าง
เอียงครับ
หูอุบลคาโอ้ฮอนอุบลเนมเนมเนมคาฮอนด้า
เนมคาอย่าง
name car name brand
ยามาฮ่า
How can give you car ฮันฮัมฮัมอ่าฮัมมานา from there?
ยังทำมาไหนอีกบ่เนี่ย
Name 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 motorbike name.
ยามาฮ่า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด
Why you have paper from there?
เปเปอร์ยังยีบันนี้เปเปอร์ยัง
Paper number ป้ายทะเบียนค่ะ
ก็มันบ่มีไม่มีป้าย แดง
Where you buy? Where you buy?
อุบลห่วยอุบล
อุบล You buy some good someone to steal from you, not buy.
เอาที่ไหวบ่ได้ ยังวะ จังซี่ก็ได้เอากจสามหนึ่งเก้าบุรีรัมย์
ทะเบียนไหนบุรีรัมย์ติ
บุรีรัมย์ครับ
Good person.
แล้วก็มาจังไหนมานะ
บ่รู้ขี่มาก็มาบีบแต่ก็มาห้องยังบุนี่
เออ
I good person I come to sometimes accident from you just that.
บอกยังบ่รู้เรื่องเอา
Same number to get that star.
ก็ไม่ต้อง ไปดอกที่บ้านนี่แหละ
But behind this one, there is cannot do this and side to store. รถดีนะคะเราถ่ายรถ so beautiful ผู้บริหาร to stay with driving motorbike this and bad person I want to see. What you want to see?